สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา รู้จักกับ ไม้ประดับนะครับ และเป็นไม้มงคลด้วยนะครับ อีกหนึ่งชนิดนะครับ ชื่อว่าแสงจันทรานะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเศรษฐีแสงจันทร์นะครับ ถ้าจะเทียบกับไม้มงคลชนิดอื่นๆนะครับ ก็ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่าไม้มงคลอื่นๆนะครับ คือสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรเลยนะครับ ความสูงที่เต็มที่นะครับ ก็ประมาณหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรกว่าเลยนะครับ แสงจันทรานะครับ จะมีกลางใบนะครับ ส่วนที่ กลางใบเป็นสีค่อนข้างสว่างนะครับ แล้วก็มีขอบใบสีเขียวเข้มขึ้นมานะครับ ก็ดูแล้วก็ ค่อนข้างจะสุกสว่างนะครับ ตรงกลางนะครับก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ลักษณะของแสงจันทรานี่จะมีใบที่สวยนะครับ ทรงค่อนข้างจะรีนะครับ ทรงกระชับดีนะครับ การปลูกการขยายพันธุ์นี่ครับ ส่วนมากก็จะทำด้วยการกะ ตัดชำนะครับ หรือแยกหน่อนะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆแล้วก็สามารถจะมีหน่อขึ้นข้างๆได้เราแยกได้นะครับ หรือเราจะสามารถ ตัดนะครับ ตัดลำต้นนะครับ ไปชำได้นะครับ การดูแลนะครับ ดินที่เหมาะสมนะครับ ก็จะได้เป็นดินที่มีการระบายน้ำได้ดีนะครับ น้ำไม่ขังนะครับ แสงจันทรานี่ไม่ได้ชอบน้ำมากเลยนะครับ เรารดน้ำสัก สองสาม วันครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือถ้าช่วงอากาศชื้นๆนะครับ เป็นหน้าฝนนี่อาจจะ สี่ถึงห้า วันก็รดทีหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เราพูดถึงน้ำพูดถึงดินแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ แสงนะครับ แสงจันทรานี่จะไม่ชอบแสงแดดโดยตรงนะครับ จะชอบแสงแดดรำไรนะครับ ไม่ควรเอาไว้ในที่มืดเกินไปนะครับ ที่อับแสงเกินไปนี่จะทำให้ต้นไม้ไม่แข็งแรงนะครับ การให้ปุ๋ยนี่ควรให้ปุ๋ยละลายช้านะครับ อาจจะสูตร สิบสาม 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 ของ ออสโมโคส นะครับ หรือถ้าเป็นมันติเทคนี่ก็จะเป็น สูตร สิบหก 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 นะครับ ก็สามเดือนสี่เดือนให้ทีดึงได้นะครับ ถ้าเราต้องการเอาต้นแสงจันทรานะครับ ไปไว้ประดับ ในส่วนที่ทึบที่อับมืดนะครับ เราก็ทำได้นะครับ แต่ว่าตอนเช้าๆนะครับ ตอนแดดอ่อนๆนะครับ เราควรจะยกออกมานะครับ ให้ได้รับแดดนะครับ ให้ได้รับแสงเพื่อ ต้นไม้ของเราจะได้ทำการสังเคราะห์แสงนะครับทำให้เจริญเติบโตต่อไปนะครับ เรื่องราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ ไซส์นี้ที่ร้านผมขายอยู่ สองร้อย บาทนะครับ ถ้าต้นเล็กหน่อยก็แปดสิบร้อยนิดๆนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ร้านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆรู้จักกับแสงจันทรานะครับ หรือเศรษฐีแสงจันทร์นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ